โอ้ยเบาๆนะ เช็ดด้วย
หนึ่งรอบก็พอ
ทายัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เจ็บนะแสบด้วยโอ้ตาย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  หนูทาตรงเต็มแผลเลยใช่ปะ
ใช่
แล้วเมื่อไหร่มันจะหายวะเนี่ย เออ
โอ้ย
พรุ่งนี้ต้องไปหาไปบ้านป้าเลยเนี่ยไปมะเนี่ยไปหายายอ่ะ
ไปดิ
ยายอะไรนะ
รัตดา
ยายอะไรนะ
รัตดา
ยายยัดเจ็ดยัดลายยัดยัดยัดรัดดัดรัดยา
รัตดา
ป่านนี้เขาคิดถึงหลานนะมั้งใช่ปะ
โอ้ยพ่อเขาเอาไอ้นี่มาเลย
คิดถึงยายไหม
อะไร
ทายายอีกรอบนึง
อะไร หนัง
อีกรอบนึง
หนังพ่อออกอ่ะ
เออทาอีกรอบนึงไม่ต้องสนใจมันสกปรกเออไปดมทำไมอ่ะ
แย่